พื่อนนะครับมาเป็นเพื่อนนะครับ
เดินมาเป็นเพื่อนประกบกัน
มาเพื่อนเพื่อนนะครับมาให้กำลังใจนะครับวันนี้วันเกิดของน้องบัวบานนะครับ Happy Birthday
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับนะฮะน้อง
อาสุพจน์หยุดกันครับสุพจน์หยุดกันครับสุพจน์หยุดกันครับน้องบัวบาน
บัวบาน อ่าสุพจน์อยู่
น้องบัวบานนะครับมาวันนี้มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับอ่าทำให้กับ
มีอะไรบ้างลูก แม่แม่ให้ดูด้วย
อ่าแม่แม่ดูหน่อยทำอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างลูก
อ่าบัวบานครับ
มามามา
ทำอะไรบ้างครับ
มา
นี
โอ้โห นี่แค่ยกงวงนะครับเสียงเฮดังขนาดนี้
่
นะ
อ่าทำได้ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีคร้ับอ่านะครับแล้วก็โฆษกเขาก็จะประกาศไปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับชุดที่มาจากไหนเนาะนะครับผมโอเคครับอ่าสุพจน์ครับเชิญเดินนะครับตรงไปเลยอ่าผู้บ้านกับสุพจน์เดินเลยครับผม
นะใช่ไหม โอ
อ่า อ่านะครับก็ขอเสียงมาแม่ซีนะครับน้องบัวบานหน่อยเร็ว อ่าลำดับต่อไปนะครับน้องลิซ่าน้องบอพลอย อ่าน้องบอพลอยนะครับปีที่แล้วนะครับน้องบอพลอยนะครับครองรางวัลนะครับ การแต่งกายสวยงามนะครับชุดอลังการงาน